การรู้สัจธรรมนะคะ หรือว่าการได้ฟังสัจธรรมการเงินนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีเงินได้ยังไงนะคะ คลิปนี้ว่าจะมาตอบคำถามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะอ้อยก็อยากจะแบ่งปันความเข้าใจที่เกี่ยวกับสองคำนะคะ ก็คือคำว่าหน้าที่นะคะ แล้วก็คำว่าพื้นที่นะคะ อ่ะอยากจะชวนทุกท่านคุยกันสบายๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะนะคะคำว่าหน้าที่นะคะก็คือเราพูดถึงเรื่องของกายภาพนะคะ ที่พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คือบทบาทนะคะ ในสมมุตินะคะ อย่างเช่นว่าเราเป็นพ่อแม่เป็นลูกนะคะ เป็นหัวหน้าเป็นลูกน้อง เป็นหลากหลายความเป็นนะคะ หน้าที่พ่อแม่เนี่ยคืออะไรนะคะ หน้าที่ลูกที่ดีคืออะไร หน้าหน้าที่ของหัวหน้าที่ดีคืออะไรนะคะ เราทุกคนนะคะต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เช่นเป็นลูกมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่นะคะ เป็นหัวหน้ามีหน้าที่ดูแลงาน ดูแลลูกน้องนะคะ เป็นภรรยามีหน้าที่ดูแลลูก ดูแลบ้าน ดูแลสามีอะไรเงี้ยนะคะ เราทุกคนนะคะใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันนะคะ และในชีวิตของเราเนี่ยไปกับสิ่งนี้นะคะ ไปกับคำว่าหน้าที่ทำงานหาเงินนะคะ เลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูลูกนะคะ เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ในบทบาทความรับผิดชอบของตัวเองนะคะ คำที่สองนะคะ ก็คือคำว่าพื้นที่นะคะ พื้นที่หรือ area เนี่ยนะคะ แบ่งเป็นพื้นที่นะคะของโลกภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ พื้นที่ภายในนะคะก็คือ Sanctuary Area นะคะ คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพลังงานนะคะ คือโลกภายใน คือจักรวาลของความคิดของคุณนั่นแหละนะคะ ส่วนภายนอกเนี่ยคือพื้นที่นะคะที่เป็นผืนดินนะคะ กับพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์เหมือนผืนดินได้นะคะ พื้นที่ผืนดินนะคะ เราสามารถเพาะปลูกได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ก่อเกิดรายได้ได้ เราปลูกอะไรเราก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะคะ และยุคสมัยนี้นะคะ เราก็มีพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่ทำมาหากิน เปิดร้านขายของสร้างรายได้ เหมือนผืนดินเลยนะคะ นั่นก็คือพื้นที่ออนไลน์นะ อย่างเช่นพื้นที่ของสั่งสมองสร้างสุขอย่างเงี้ยนะคะ คุณปลูกอะไรคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ แต่พื้นที่แบบหลังนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นการสร้างคุณค่าบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้คน ช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้กับผู้คน แล้วคุณจะได้สิ่งตอบแทนกลับมานะคะ เหมือนกับ Sanctuary Area นะคะ คือโลกของความคิดของคุณ ที่ไม่ว่าคุณนะคะ จะหว่านอะไรลงไป คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะคะ ความคิดนะคะ หรือว่าวิธีที่คุณคิดเนี่ยมันคือเมล็ดพันธุ์นะคะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะคะมันคือดินที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ของความรู้สึกมีพลัง หว่านเมล็ดพันธุ์ของการรู้นะคะถึงอำนาจควบคุมในเชิงสร้างลงไปในดิน สิ่งเหล่านี้ก็จะเติบโตงดงามนะคะหรือว่างอกงามทำให้คุณเนี่ยไม่มีความกลัวในจิตทำให้คุณเห็นแต่ความเป็นไปได้ทำให้คุณรู้สึกมีความหวังมีพลังรู้สึกว่าทุกวันเนี่ยมันคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ การรู้จักตัวเองนะคะในทางพลังงานเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นแห่งพลังนะคะสำหรับตัวเองนะคะ และการรู้ว่าตัวเองมีพลังอำนาจในการสร้างและมีอำนาจควบคุมในการสร้างเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเอาใจใส่เลือกสิ่งที่ตัวเองโฟกัสนะคะ ว่าตอนนี้นะคะคุณกำลังโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการหรือการไม่มีสิ่งนั้นอยู่กันแน่นะคะ เมื่อเราทำบ่อยเข้านะคะเมื่อเราฝึกบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะเข้าไปสู่การทำงานของกฎของจิต คือสิ่งที่คุณทำซ้ำเสมอๆคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆรู้สึกซ้ำๆมันจะลงไปในจิตใต้สำนึกนะการทำซ้ำมันเหมือนการที่คุณรดน้ำพรวนดินสิ่งที่คุณปลูกลงไปอะค่ะ และเมื่อจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อหรือว่ายอมรับนะคะสิ่งที่คุณคิดนั้นนะคะมันจะทำให้สิ่งนั้นนะคะกลายเป็นความจริงอ่านะคะ เมื่อเรานะคะปรับโลกภายในแล้วนะคะมาดูที่การลงมือทำในโลกภายนอกบ้างนะคะ การเลือกสิ่งที่จะทำเพื่อสร้างเงินของคุณคืออะไร อ่าอะไรคือสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำนะคะ ตัวคุณมีความสามารถอะไรที่จะช่วยเหลือหรือว่าแก้ปัญหาหรือว่าสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ นะคุณจะต้องหาเรื่องนั้นให้เจอ ค้นให้เจอสิ่งนั้นนะคะ มันไม่ใช่การทำอะไรเพื่อที่จะได้เงินมากไม่ใช่นะคะไม่ใช่ทำตามกระแส แต่ทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณรักมันนะคุณสนุกที่จะทำมันหรือว่าคุณมีความสุขกับการได้ทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะมันก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย สินค้าและบริการของคุณช่วยผู้คนได้ยังไง นะคะและอะไรที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น นะคะแน่นอนว่ามันก็คือการที่เราส่งพลังงาน นะคะดีๆไปกับสิ่งที่เราทำ แล้วมันคือการทำด้วยหัวใจนั่นแหละมันจะทำให้ผู้คนนะคะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกว่ามันเหมือนนะแต่ว่ามันแตกต่างคือสินค้าของเรามันอาจจะเหมือนกับคนทั่วไปแต่มันแตกต่างตรงพลังงานที่เขาสามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจของเขานะคะใจสัมผัสใจ นะคะคุณเลือกทำเมื่อคุณเลือกทำตามเสียงหัวใจ คุณทำแล้วสนุกมีความสุขรู้สึกดีนะทำด้วยความรักความปรารถนาดีให้คนอื่นได้ใช้ของดีหรือว่าได้รับพลังงานดีๆจากคุณเนี่ยนะคะ ใครได้ของชิ้นนี้จากคุณไปก็คือโชคดีอะไรอย่างเงี้ยอ่านะคะอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ เราเลือกทำ นะ สองก็คือเรื่องของการย้ำจิตหรือว่า affirmation ของคุณนะมันคืออะไรนะเกี่ยวเนื่องกับการลงมือทำนะคะ สมมติว่าคุณบอกตัวเองทุกวันว่าฉันคู่ควรกับการมีรายได้วันละ สามพัน บาทหรือมากกว่านั้นจากการช่วยเหลือผู้คน อ่านะคะแล้วคุณทำอะไรให้จักรวาลเห็นว่าคุณคู่ควรกับการมีรายได้วันละ สามพัน บาทนี้ นะคะ เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรกับมัน ถ้าวันทั้งวันคุณใช้เวลาไปกับการทำหน้าที่อย่างเดียว หน้าที่นะคะในบทบาทความเป็นมนุษย์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรเงี้ยอย่างเดียว แต่ไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการไหลมาของเงิน สามพัน บาทที่คุณ affirmation นี้เลย นะถ้าคุณเป็นจักรวาลเนี่ยคุณจะให้เงิน สามพัน บาทนี้กับตัวเองไหมนี่คือคำถามนะคะ เราทุกคนนะคะมีเวลาเท่ากันแต่เราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง ในความเป็นมนุษย์เราได้จัดเวลาหรือว่าบริหารเวลาให้สมดุลหรือเปล่านะคะทุกอย่างนะคะมันเกิดจากเหตุปัจจัยและผลลัพธ์นะคะ เกิดจากเหตุนะคะผลก็คือเกิดจากเหตุนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะ คุณได้นั่งอยู่กับตัวเอง Morning Miracle ไหมนะคะ ทำหน้าที่นะคะพ่อแม่ลูกหรือว่าแต่ละประเภทเนี่ยนะคะช่วงไหนบ้าง ทำงานในพื้นที่ที่เปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของตัวเองเนี่ยมากน้อยขนาดไหน จุ่มอยู่กับพื้นที่ของคุณเนี่ยนะคะแค่ไหนนะคะในโลกความคิดความเป็นไปได้ความฝันจินตนาการนะคะของคุณเนี่ยแค่ไหน ตกเย็นก่อนนอนได้เข้าไปใน Sanctuary Area ของตัวเองไหมนะได้นั่งสมาธิดูลมหายใจไหมได้ดู My Movie หรือวิดีโอภาพฝันของตัวเองไหม เราจบวันของเราแบบไหน นะคะ ปฐมบทของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมันคือการเปลี่ยนโลกความคิดของคุณ ให้เห็นความเป็นไปได้นะคะให้รู้ถึงอำนาจควบคุมในเชิงสร้าง พร้อมกับการลงมือทำโดยใช้หัวใจนำทาง นะคะ และสัจธรรมการเงินนะคะชุดนี้นะคะก็คือการชี้จุดไปที่การนำทางความคิดและให้คุณเข้าใจเรื่องของวิธีคิดที่คุณมีต่อเงินหรือว่าความมั่งคั่งนะคะ เมื่อคุณเลือกสิ่งที่คุณอยากทำได้แล้วหรือว่าคุณสิ่งที่คุณทำอย่างมีความสุขสนุกและรักมันได้แล้วเนี่ย เมื่อคุณคิดนะคะไปในแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะคะจากการฟังสัจธรรม เมื่อคุณนะคะจุ่มอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างมีความสุขสนุกไปกับมันแล้วเนี่ย พลังงานของคุณนะคะก็จะออกไปดึงดูดสิ่งที่เข้าคู่กันนั้นนะกลับเข้ามานะคะ แท้จริงแล้วการขอมันคือการเห็นภาพของความฝัน การขอคือการโฟกัส การขอมันคือการเลือกนะคะ ส่วนการรับอะค่ะมันคือการวางใจ คือการไม่คาดหวังผลลัพธ์ และเราจะไม่คาดหวังผลลัพธ์ได้ด้วยการโฟกัสที่สิ่งที่เราทำแทน นึกออกไหมคะ คือเรา ปลายทางของเรามันคือความสุข แต่ถ้าเราอะโฟกัส เราเลือกสิ่งที่เรารักที่จะทำ แล้วเราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเหมือนว่าเราอะถึงปลายทางอยู่ในทุกขณะแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดนะคะ สัจธรรม การเงินนะคะ สัจธรรมแปลนะคะ จากอับราฮัมฮิกส์นะคะ ได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ และนี่ก็คือคำตอบนะคะ จากความเข้าใจของตัวเองที่อยากแบ่งปันให้กับทุกท่าน จากคำถามนะคะ ที่ได้รับมาว่าการฟังสัจธรรมหรือว่าการฟังสัจธรรมการเงินเนี่ย จะทำให้เรามีเงินได้ยังไง ทั้งหมดนี้ก็คือการเชื่อมโยงและหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้พบกันในคลิปนี้ค่ะ